สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีคุณเชื่อหรือไม่ ไอ ดี พลัง สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ไม่เคยมีกระบองเหล็กสักร่าง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำการปลุกตื่นกระบองเหล็ก บอกเลยว่าอาจารย์กายหงิดจะต้องภูมิใจในตัวเรา มาดูกันว่ากระบองเหล็กของเราจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมด ทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค one punch man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีแน่นอนวันนี้เราก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้เราจะมาปลุกตื่นเนี่ยกระบองเหล็ก UR ให้ทุกคนได้รับชมนะเพราะว่าเราเป็นรองหัวหน้าของกิลหงิดเนี่ยและอาจารย์กายหงิดจะต้องภูมิใจในตัวเราจะต้องยกนิ้วให้กับเรานิ้วกลางไอสัตว์ <laughs> มาวันนี้เราจะมาทำการปลุกตื่นกันนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะ สองหมื่นสี่พัน แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับส่วนใครนะครับที่อยากมีกระบองเหล็ก UR แบบผมเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นเนี่ยครับเดี๋ยวหาว่าผมโมนะผมบอกเลยนะว่า ไอ ดี ห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยไม่เคยเล่นกระบองเหล็กสักร่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่าง SSR+ นะก็ไม่มีนะครับร่าง UR ก็เหมือนกันนะครับก็คือไม่มีนะครับวันนี้ผมจะมาทำการปลุกตื่นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเล่นมาเกือบห้าปีแม่งก็ไม่เคยมีเลยนะนี่โกลิบาส <laughs> ผมเล่นมาเกือบห้าปีนะผมยังไม่เคยมีโกลิบาสเลยนะขนาดตัวละครผมพาสองทั้งทีมนะครับ ไม่เคยออกนะไม่รู้มันออกยากออกเย็นอะไรขนาดนั้นนะคือแบบว่าแม่งไม่เคยได้นะอ่ะวันนี้เนี่ยวิธีการปลุกตื่นกระบองเหล็กของเราเนี่ยเราได้ทำการเติมฮีโร่ support นะครับตอนนี้เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยเราก็กดที่เลเวลซื้อแล้วกดไปที่ร้อยเวลแล้วก็กดไปโบไม่เป็นไงเลเวลสองร้อยหนึ่งอะครับน้องๆนี่แล้วก็รอรับของนะฟึบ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 โบเข้ามาอ่ะเรียบร้อยตอนนี้ผมได้รับกล่องแล้วนะครับมันเป็นหีบโซนะเห็นปะหีบโซคอเมทัลแบทนะครับแล้วก็ wristband เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้เนี่ยเก็บเอาไว้ทำอะไรรู้ปะเอาไว้นี่นี่โดโดโดเก็บไว้แลกโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลเออเก็บไว้แลกโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลมาไล่ฟาดคนในเซิร์ฟนะมาปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวจะมาเลเวลเวลซื้ออะไรอีกอะจะมาซื้ออะไรนักหนาฮัลโหลไม่ได้เราต้องกดรับ wristband เออตอนนี้ผมเหลือแบงค์อีกหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บไว้อ่าซื้อเลเวลนะครับแล้วก็มาทำการแลกโทรศัพท์นะครับมา ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าวิธีการเติมฮีโร่ support ในรอบหลังๆเนี่ยเวลากดใช้เนี่ยมันจะปลุกตื่นได้เลยไหมแล้วกดใช้เข้ามานะโบะโบะโบะเราจะได้อะไรบ้างนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะอันนี้คือลุ้นจัดเลยนะเพราะว่าผมไม่เคยเติม support แล้วหลังๆเฮ้ยแค่เปิดใช้เดี๋ยวโอ้โหเปิดใช้ปุ๊บปลุกตื่นเลยวะโคตรสุดจัดเออโอ้โหกดกล่องมาปุ๊บกูคิดว่าไอออนแมนเออแม่งแม่งพลังขึ้นมาโบะให้เลยนะตอนนี้เท่ากับเราได้กระบองเหล็ก UR มาเป็นที่เรียบร้อยนะถือว่าไวจัดเลยนะเออได้จริงปะวะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนี่ <laughs> เริ่มจะไม่เชื่อสายตาละไอ้บอยอย่าเชื่อสายตานะคือแบบว่าได้จริงเว้ยแล้วแบบมาถึงพลังสิบล้านนะกระบองเหล็กของเรานะเออขนาดไม่มีของนะเป็นสองดาวนะพลังอยู่ที่สิบล้านนะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะผมก็จะมาทำการเนี่ยทำการปลุกตื่นร่าง SSR บวกนะเพราะผมก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ยแล้วก็วิธีการที่เราจะเล่นร่าง UR ให้สุดเนี่ยเราต้องมีร่าง SSR บวกครับแล้วมันถึงจะโหดนะในส่วนของกระบองเหล็กเนี่ยมา อุปกรณ์อุปกรณ์คือไม่มีนะคือไม่มีนะเดิมๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปหาอุปกรณ์มาใส่ก่อนแล้วก็จะมาทำการ test นะแต่ขออนุญาตกดคุณสมบัติก่อนนะก็พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดแสนเนี่ยแล้วก็เลือดอยู่ที่ สี่ล้านเลยนะขนาดไม่มีของเลือดยังสี่ล้านนะความเร็วสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยอัตราคิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage คี หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้าห้า นะครับอัตราต้านทาน สิบสามเปอร์เซ็นต์ บล็อก หกสิบสองจุดเก้าห้า แม่นยำห้าแล้วก็ต้านทานยี่สิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหาของมาสลับก่อนนะครับแล้วจะพาไป test เนี่ยจัดไป
A few moments later.
มา ตอนนี้ผมก็ได้ปั้นกระบองเหล็กมาพอประมาณนะพลังอยู่ที่สิบแปดล้านนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่สิบล้านนะมาดูกันว่า กระบองเหล็กของเราจะโหดขนาดไหนนะแต่ผมยังไม่ได้อัพดงอัพดาวอะไรไปเลยนะอัพอย่างอันนี้ละหน่อยเนี่ยเห็นว่าอย่างดาวสองดาวนะมีประมาณนี้เลยนะเออแล้วก็ทักษะนะผมก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะทักษะคือแบบ ดูเรามันเก่งเกินอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปหาหวนนะครับคนที่ผมจะหวนนะครับก็คือไอโนอานะเออไอโนอามันท้าผมเว้ยมันบอกว่าพี่เก่งจริงพี่เอากระบองเหล็กมาเดี่ยวกับผมนะครับซึ่งมันอยู่กิวหงิดเหมือนกันนะมันเป็นลูกน้องในกิวของผมมันกล้ามาท้าลองกิวแบบผมนะเออผมก็จะหยามไม่ได้นะคือแบบจะปล่อยให้มันหยามอย่างเดียวไม่ได้นะผมต้องไปฟาดมันนะนี่นะครับทีมของมันนะครับทีมของมันสายฟรีจริงๆมันไม่ได้สายฟรีนะผมจะหวดมันเว้ย มันหลอกเว้ยมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบสายฟรีของจริงเว้ยมันเติมเว้ยเติมเดือนละเกือบแสนนะเออ มาตอนนี้ก็เปิดสนามมานะผมก็จะมาหวดไอโนอานะครับทีมของผมผมบอกเลยนะผมใส่ทีมกะโหลกกะลามาเลยนะเออมาหวดกับเด็กกะโหลกกะลาก็ใส่ทีมกะโหลกกะลามานะฟึบนี่ฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนโดนตัดลูกไฟด้วยงานเข้าแล้วกู <laughs> งานเข้าแล้วกูนี่ครับฟึบได้เวลานะฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนอยู่แล้วนะฟึบมาโซนิกเนี่ยปาคุณนายมาครืดเข้ามาที่สามตัวหน้าของเราเนี่ยแต่เข้ามาไม่เท่าไหร่เนี่ยก็ติดไฟไปเนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กฝั่งมันเนี่ยฟาดมาครับโบ๊ะตั้มโอ้โห แรงจัดเนี่ยแต่กระบองเหล็กเราให้ไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะแล้วมันก็ปาคุณนายมาอีกหนึ่งทีนะฟึบแต่ว่าประเด็นคือเราเนี่ยไม่มีลูกไฟไงเออเราจะไม่มีลูกไฟนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดอันติทุกตัวนะเปิดแค่กระบองเหล็กอย่างเดียวอะ มาดูกันว่ากระบองเหล็กของเราจะโหดขนาดไหนนะขนาดแบบพลังแค่สิบแปดล้านปั้นกับกะโหลกกะลาดูดิเนี่ยกะโหลกกะลาหูยเกลิวถึงก็ติดโล่อ่ะเป็นงานแรงจัดเนี่ยครับแล้วก็แทงท็อปฝั่งข้ามนะถอดเข็มขัดแล้วก็มาอัดตูดเนี่ยแล้วซุยริวเขาเข้ามาไล่ต่อยหนึ่งทีนะครับแต่โล่ของเรายังไม่จางนะก็โดนมันฟาดมาอีกหนึ่งทีครับปั๊มเข้ามานะโอ้ไม่เท่าไหร่โนอาขอแรงกว่านี้ดิกระบองเหล็กอะไรของเองวะเออดูของพี่นี่กระบองยังบั้นไม่สุดเลยคือแบบยังไม่ได้รีของรีอะไรมาเลยยังหัวเกลิวยังติดโล่เนี่ยฝั่งตรงข้ามฟาดมาอีกทีครับตั้มโบเข้ามานะสิบเก้าล้านเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ปลาหมึกของเราเนี่ยโลจางนะแล้วก็ติดโลเกริวด้วยเนี่ยมันก็ได้เวลาครับคิงฝั่งตรงข้ามนะเด้งเลื่อนมาครับกริ้งกริ้งกริ้งจากฝั่งโนอานะครับกอดอกแล้วก็ได้เวลาหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยหนึ่งทีนะฟึบแล้วตอนนี้ปลาหมึกของเราก็หลุดจากโลนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ skill ไงหรือเราไม่ได้เปิด ulti ไงตอนนี้ฟึบแล้วก็คิงของเราเนี่ยได้เวลาเด้งเลื่อนนะครับกริ้งไปเลยเพื่อนรักนี่ไปเลยเพื่อนรักได้แล้วฟาดกระหน่ำโบโบหูแรงจัดยี่สิบเจ็ดล้านขนาดไม่มีอาวุธสามดาวด้วยนะเออปุ๊บแล้วจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็ปล่อยหมาเข้าไปตั้มหูแปดสิบแปดล้านว่ะฝั่งตรงข้ามติดโล่ไปสามนะคือกระบองเหล็กของเรายังไม่มีอาวุธสามดาวนี่ครับฟาดไปยี่สิบเจ็ดล้านถ้ามีอาวุธสามดาวจะโหดขนาดไหนเนี่ยแล้วคิงเรานะพึ่งเด้งเลือดมาหนึ่งทีกรึ้งแล้วก็ได้เวลาฟาดกระหน่ำที่ปั๊บปั๊บ อัมโบสิบห้าล้านโอ้โหถือว่ารุนแรงเอาเรื่องจัดนะจักรพรรดิเด็กของเราปุ้มก็ปล่อย skill หมาไปหนึ่งทีอะตอนนี้เปิด skill ulti ไปเลยสงสารมันเออไม่อยากยื้อนานไม่อยากทรมานมันนานนะซุยริวฝั่งข้ามต่อยมาโอ้โหแรงจัดสี่สิบเจ็ดล้านนะก็ต่อยมาที่แนวหลังอีกแปดล้านแล้วก็ต่อยมาอีกสิบสามล้านนะครับโดนมาสามทีนะครับแต่ว่ากระบองเหล็กของเราก็ยังยืนแอคได้อยู่เหมือนเดิมนะก็ฟาดกระหน่ำไปอีกโอ้โห หกสิบล้านแม่งติดโล่อีกแล้วนะครับแรงจัดเนี่ยถ้าเรามีอาวุธสามดาวคิดดู damage จะแรงขนาดไหนนี่ขนาดเอาของไปอย่างละหนึ่งดาวสองดาวทักษะก็ยังไม่ได้เปิดสักช่องเออโดนไปหกสิบล้านเนี่ยขู่คอหักเลยนะซุยริวนะแล้วก็รูนแดงเนี่ยฝั่งตรงข้ามทำงานนะปุ๊บ แทงท็อปเนี่ยซียามาหนึ่งทีโบเข้ามานะสิบล้านนะไม่เท่าไหร่นะปุ๊บแต่ว่าปลาหมึกของเราติดโล่นะครับติดโล่มาแล้วก็ปุ๊บนี่ปลาหมึกฟาดไปที่แทงท็อปหนึ่งทีเป็นไงแล้วก็รูนแดงทำงานนะครับจังหวะนี้ซุยริวเกือบตายนะแต่ไม่ตายนะปลาหมึกเข้าไปฟาดนะครับที่เกริวนะครับเจอหมึกน้อยฟาดหมึกใหญ่นะครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลาฝั่งตรงข้ามมานะครับโซนิกปลาคุณนายมากระดืดเข้ามาหนึ่งทีเนี่ยเข้ามาโอ้ เบาหย่องเลยโนอาขอแรงกว่านี้หรือวะเออพวกเกนินเนี่ยปลาปลาดาวกระจายมานะปุ๊บแล้วก็บองเหล็กฝั่งตรงข้ามฟาดมาสี่สิบเก้าล้านอันนี้คือมีอาวุธสามดาวแล้วเหรอวะสี่สิบเก้าล้านเองเหรอโอ้โหขนาดพี่ยังไม่มีอาวุธขู่ของกะโหลกกะลาฟาดเองไปหกสิบล้านเลยนะน้องเฮ้ยแต่ว่ากระบองเหล็กเราติดโล่ว่ะงานเข้าแล้ววะ <laughs> กระบองเหล็กเราติดโล่แล้วว่ะงานเข้าแล้วทุกคนแล้วหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยนะครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลาครับปุ๊บกระบองเหล็กฟาดกระหน่ำมาอีกหนึ่งทีครับทำสิบสองล้านเป็นไงติดโล่ไปหนึ่งทีนะครับจากเกริวนะครับครับ ปากเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยครับจากแทงท็อปไม้หนึ่งทีครับฟึบแล้วก็ซุยริวเข้ามาไล่ต่อยนะครับฟึบมาแล้วก็ฟาดกระหน่ำจากฝั่งมานะโอ้ เบาหย่องเลยยังไม่ถึงสิบล้านเลยโอ้ damage เหมือนเด็กเล่นน่ะ <laughs> แล้วคิงฝั่งตรงข้ามนะครับได้เวลาเด้งเลือดมาอีกหนึ่งทีนะครับกริ้งโอเค ปึ๊บแล้วก็ได้เวลาครับ ฟาดกระหน่ำจากฝั่งตรงข้ามมาครับโบ๊ะตั้มโบ๊ะห้าล้านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีมูสามดาวจริงปะเนี่ยโอ้โหปั้นเหมือนเด็กน้อยเล่นกันเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับปุ๊บคิงฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งทีครับเด้งเลือดกริ๊งโอเคฟาดมาเลยเต็มที่เนาะหมัดไอ้จ่อยต่อยมาที่ปลาหมึกของเรานะแต่ยืนได้อยู่นะแล้วก็ได้เวลาจักรพรรดิเด็กของเราครับปุ๊บนี่ครับจักรพรรดิเด็กของเราหุยแรงจัดนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเกริวถึงก็ตายนะครับแล้วก็คิงของเรานะครับได้เวลาเด้งเลือดเหมือนกันนะครับฟิงฟิงฟิงกริ๊งโอเคกระบองเหล็กเลือดเต็มแล้วฟาดกระหน่ำไปที่กระบองมันนะครับตั้มเข้าไปโหสิบห้าล้านนะ สิบห้าล้านถือว่ารุนแรงจัดนะขนาดแทงท็อปคือติดโล่อยู่นะครับก็โดนสิบห้าล้านนะครับก็ได้เวลาอีกหนึ่งทีนะฟึบแล้วก็โดนหูโดนสะท้อนมานะโกยสือเหยียบพื้นหนึ่งทีเจ็ดสิบสามล้านแล้วก็หินทุ่มไปแปดสิบแปดล้านคือริวตายนะฝั่งตรงข้ามนะมาครับฟาดกันหน่อยหนึ่งทีบุกบุกตั้มขนาดตัวเดียวสิบสองล้านนะคือแทงท็อปมันติดโล่อยู่นะมันเลยไม่โดน damage เนี่ยฟึบ แล้วคิงของเราครับเด้งเรือมาอีกหนึ่งทีครับฟึบ มาครับจังหวะนี้ครับแทงท็อปฝั่งตรงข้ามป๋าสวนมาครับเสียตั้มเข้ามาสิบล้านนะขอแรงกว่านี้นิดน้องเออแล้วหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยฟึบหนึ่งทีนะครับแล้วก็ turn ฝั่งตรงข้ามนะ turn ที่สามได้เวลาครับโซนิกฟุบโซนิกเกตนินเนี่ยปาคุณนายมาโอ้ damage แม่งยังไม่พ้นสิบเลยนะเข้ามาหก damage นะครับติดไฟหนึ่งตัวแล้วก็บองเหล็กฝั่งนั้นก็ฟาดกลับมาครับโอ้โหรอบนี้แรงว่ะร้อยสิบเจ็ดล้านว่ะเฮ้ยถือว่ารุนแรงว่ะกระบองเหล็กของเราถึงก็ติดโล่นะแล้วมันก็ปาคุณนายมาที่แถวหลังอีกหนึ่งทีนะครับกรืดเข้ามานะครับสามสิบเจ็ดล้านนะแต่ว่ากระบองเหล็กของเราเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่ติดโล่นะครับคิงฝั่งตรงข้ามนะครับก็เด้งเลือดมาหนึ่งทีนะครับปุ๊บแล้วมาจ่อยเข้ามาต่อยที่กระบองเหล็กนะแต่ว่าติดต้านทานแล้วกระบองเหล็กของเราฟาดสวนกลับไปครับโอ้โหถือว่ารุนแรงจัดนะแทงท็อปเกือบตายเนี่ยปุ๊บแทงท็อปก็ปาสวนมาโอ้โหเข้ามาสิบ damage นะขอแรงกว่านี้ดิเนาะแล้วมันก็ฟาดมาอีกหนึ่งทีนะครับตั้มโบโอ้โหมีอาวุธสามดาวนี่เบาหย่องเลยนะถอดทิ้งไปถอดทิ้งไปโทรศัพท์มึงอ่ะเออแล้วก็เด้งเลือดมานะครับจากคิงฝั่งตรงข้ามนะครับฟิงแล้วก็ได้เวลามาดีมาดีมาดีฟาดมาดีเออกระบองเหล็กของเรายังไม่ตายนะครับโดนมาโบเข้ามาไม่เท่าไหร่เนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาคิงมาอีกมายังนะหมาจ่อยเข้ามาไล่ต่อยก่อนเนี่ยฟิงแล้วก็ได้เวลาคิงฝั่งตรงข้ามนะครับเด้งเลือดมาหนึ่งทีครับกริ๊งโอเคมาเลยเต็มที่เลยหมัดไอ้จ่อยก็ต่อยมาที่กระบองเหล็กของเรานะครับแล้วก็ได้เวลาจักรพรรดิเด็กของเรานะครับ skill ไปหนึ่งทีปุ้มใส่แทงท็อปแล้วโอ้โหร้อยเก้าล้านตาย <laughs> แทงท็อปตายเนี่ยแล้วก็คิงของเรานะครับได้เวลาเด้งเลือดนะกริ๊งกริ๊งกริ๊งโอเคไปกระบองเหล็กนะฟาดกระหน่ำที่กระบองของมันนะโอ้โหขนาดติดหลบหลีกเนี่ยเข้าไปไม่เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ได้เวลานะโฮโลแกรมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กครับกรึกเข้าไปโอ้โหแรงจัดเก้าสิบห้าล้าน เก้าสิบห้าล้านนะถือว่าโคตรแรงนะครับแล้วก็โดนสะท้อนมาหนึ่งทีครับโกไคสืบไม่มีลูกไฟนะต่อยธรรมดาไปหนึ่งทีนะเออ กระบองเหล็กก็ตีธรรมดาไปไงนะเท่จัดนะบุกบักบุกบักไปหนึ่งทีนะเดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามนะผมคิดว่าผมอาจจะปิดมันไม่ลงนะเพราะว่ากระบองเหล็กมันเลือดอีกเหลืออีกสิบกว่าหลอดเลยนะ <laughs> กระบองเหล็กมันเลือดเหลือสิบกว่าหลอดแล้วประเด็นคือผมโดนตัดลูกไฟนะผมก็เลยทำการฆ่ามันนะไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะเพราะว่าผมอะต้องไปปั้นกระบองเหล็กนะต้องไปรีตัวละครแล้วก็เอาการ์ดอัพดาวมายัดกระบองเหล็กนะเพราะว่าตอนนี้ผมยัดไปแค่อย่างละสองดาวสามดาวนะส่วนแผ่นทักษะก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะคือยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะพลังสิบแปดล้านนะฟาด damage เต็มที่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบล้านนะครับเดี๋ยวเอาไว้เอาแบงค์นะครับมากด support <laughs> ชนะชิวจัดนะโนอาไปปั้นมาใหม่นะกระบองเหล็กอะถ้าอาวุธสามดาวมันแบบไม่ได้ทำให้นายเก่งขึ้นนายถอดทิ้งก็ได้นะเอาไว้ในกระเป๋านะน่าจะดีกว่านี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวเนี่ยกับบองเหล็กเนี่ยของทีมที่ไม่เคยมีกระบองเหล็กสักล่างให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะอาจารย์กายเนี่ยจะต้องภูมิใจในตัวผมเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง